นี่แม่นแผนที่ของฝรั่งเศสพี่น้อง อันนี้เพิ่นจะแยกส่วนที่แบบว่านะ ภาคใดภาคใดขายชีสแบบใดแน่เนาะ มื้อนี้จะพาพี่น้องลงไปเที่ยวทางภาคใต้พี่น้อง สวัสดีจ้า เฮาก็เดินทางกันแล้วนะคะ วันนี้ไปทาง Sud-Ouest เนาะจ้ะพี่น้อง จุดหมายปลายทางของพวกเฮาที่ว่าจะไปหั้นก็คือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พระแม่มารีอยู่เมืองลูร์ดเนาะจ้ะ แล้วแต่ว่าก่อนเฮาสิไปฮอดอันลูร์ด เฮาอันขอแวะเมืองหนึ่งก่อน เมืองนี้เป็นเมืองโบราณตั้งแต่สมัย อู้ย หลายศตวรรษมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าเป็นเมืองที่งามเนาะจ้ะ เป็นเมืองอันน่ะ เป็นเมืองน้อยๆ แต่ว่าน่าฮัก น่าฮักพี่น้อง เมืองนี้อัน คันสิเว้าแล้วฝรั่งเศสมันก็เป็นแบบว่าแยกเป็นจังหวัดจังหวัดคือกันกับบ้านเฮาแหละเนาะจ้ะเนาะ อันนี้จังหวัดนี่เขาเอิ้นแบบ Dordogne อยู่จ้ะ Dordogne นี่มันมีหลายเมืองอันผสมกันก็เป็นอำเภอนู่นนี่นั่นเนาะจ้ะ อันนี้นี่เพิ่น สินค้าประจำจังหวัดของพวกเพิ่นนี่ก็แม่นฟัวกราเนาะ แบบตับเป็ดนะพี่น้อง แล้วก็มีหยังแหน่ มีอันน่ะ น้ำมันบักนัว เขาเอิ้นภาษาฝรั่งเขาเอิ้นนัวเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮานี่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นหยังเนาะจ้ะ อันนี้แม่นประตูสมัยก่อนนี่ อันนี้แม่นโบสถ์เก่าเนาะจ้ะ แต่ทีนี้เพิ่นมาอันน่ะ รีโนเวท เฮ็ดเป็นโบสถ์นี่เอาออกไปแล้ว แล้วบัดนี้เฮ็ดเป็นตลาด ตลาดอยู่ทางในโบสถ์นะจ๊ะ ประตูเหล็กบางหนึ่งหั้นแม่นประตูบักใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เหล็กแผ่นนี่ก็แบบ โอ้ย ตายแล้ว นี่เมืองนี้เด้อพี่น้อง ก็มีบักเกาลัดนี่ บักนัว บักเกาลัดนี่เป็นอัน บ้านเพิ่นนี่เวลาเฮาอันน่ะ เวลาเฮาขับรถมานี่ ป๊าด ต้นมันสิเต็มถนนหนทางอยู่จ้ะ แล้วก็ตลาดตัวนี้เด้อพี่น้อง สิแม่นพวกที่แบบว่าเพิ่น พ่อค้าที่เพิ่นผลิตเอง ที่เพิ่นมีอันเป็นเฮ็ดกิจการของเพิ่นเองเนาะจ้ะ แบบว่าพ่อค้าชาวสวนมาเองว่าจั่งซั้นเนาะ นะ แล้วก็เมืองนี้เนาะจ้ะ แม่นเป็นเมืองที่เพิ่นเก็บเห็ดนี่พี่น้อง เห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดโมรีเนาะจ้ะ เยอะมากๆ แล้วเพิ่นก็มีอันผลผลิตจากเห็ด จะมีเห็ดอบแห้ง เห็ดจักแม่นหยังต่อแม่นหยัง เพิ่นเฮ็ดเป็นแยม เป็นอิหยังต่ออิหยังได้หลายอย่างหลายแนว เป็นน้ำมัน เป็น อุ้ย ผลิตภัณฑ์เยอะแยะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ นี่ อันนี้ก็แม่นพวกตับเป็ด ตอนนี้เฮาก็เตรียม เพราะว่าจักหน่อยอีกหน่อยคริสต์มาสมาพี่น้องเอ้ย ก็ญาติกันแล้วบัดนี้เนาะ แล้วเย็นนี้เด้อ ดาจะพาไปทานข้าวพิเศษแถวนี้ก็แม่นแบบว่าบ้าน จังหวัดนี้เพิ่นจะเลี้ยงเป็ดกันเนาะจ้ะ มีเลี้ยงเป็ด แล้วเพิ่นก็มีตับเป็ดขายขึ้นชื่อลือนามเนาะจ้ะ แปลว่ามันก็เป็นคือบ้านเฮาหั่นแหละ เวลาเฮาไปภาคหนึ่งภาคหนึ่งก็จะมีเรื่องขึ้นชื่อลือนามว่าภาคนี้เฮ็ดอาหารแบบใดแซ่บแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะ คันเฮาไปทางเหนือเฮาก็ต้องไปกินข้าวซอยแบบนี้เนาะจ้ะ คันเฮาไปทางใต้เฮาไปกินหยังแหน่ล่ะ เฮาไปกินหยัง จำได้ว่าคันเฮาไปสุราษฎร์เฮาก็ต้องไข่เค็มบ่ แบบนี้นะพี่น้อง เฮาไปโคราชเฮาก็หมี่โคราชบ่ จั่งซี้แหละเนาะ คันไปเมืองอุบลเฮาก็ต้องก๋วยจั๊บเมืองอุบล แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นๆๆๆ นี่ ทีนี้ก็นี่นะคะพี่น้อง มีอันน่ะที่อยู่ของพวกเพิ่น ถ้าว่าเพื่อนๆ ที่ว่าอยู่ในฝรั่งเศสเนาะจ้ะ อยากไปเที่ยวนะคะ ดูสิคะ นี่ๆๆๆ บรรดาเห็ดพี่น้อง ป๊าด แถวนี้เด้อพี่น้อง ถ้าว่ามักเก็บเห็ด บ่ผิดหวังจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำมันสลัดนะคะ ที่แบบว่าเพิ่นกลั่นกรองออกมาจากวัตถุดิบที่ว่าเพิ่นหาได้ในสวนแถวบ้านพวกเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ในป่าพวกเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์ อากาศดีพี่น้องนะคะ อันนี้นะ ดากับอันน่ะพระเอกนี่ย่างลัดเลาะไป แต่ละตึกนี่งามๆ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งพี่น้องที่แบบว่าเฮา สถานที่มันบ่ได้อยู่เดิ่นกว้างๆ แล้วเฮาก็ถ่ายแบบเต็มๆ ไม่ได้นะจ๊ะ แต่ว่าเวลาเฮาย่างไปย่างเลาะไปนี่มันจะแบบว่ามีความรู้สึกดีมากๆ พี่น้อง แบบมันแฮปปี้นะพี่น้อง นี่ดูนะคะ นี่ดู ดู ดูพี่น้อง นี่โบสถ์นี่สูง สูง สูง เห็นไหมคะ นั่นแหละจ้ะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็สร้างมาตั้งแต่ อุ้ย ศตวรรษที่ 10 เท่าใดพุ้นนะจ๊ะ ต้นๆ 10 11 นี่แหละ ประมาณนี้แหละจ้ะ คนนี้นี่เพิ่นกำลังอันน่ะ ขายของเพิ่นละ บัดนี้เพิ่นก็มาใส่อันแชทมาใส่พวกเฮา เพราะว่าเห็นเฮาอัน เพราะว่ามื้อนี้พี่น้อง ไอดามานี่นะ บ่มีคนเอเชียเลยจ้ะ ไม่มีทัวร์จีน ทัวร์ญี่ปุ่น ทัวร์อะไรก็ไม่มีเลย มีแต่ดากับพระเอกนี่เป็นอันน่ะ เป็นเอเชียอยู่สองคน <laughs> ฝรั่งก็เลยมา แบบว่าเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดมันบ่ค่อยมีอันน่ะ คนเอเชียมาเรื่อยเนาะ เพิ่นก็มา say hello เฮาดีๆ เนี่ย พุ้น มีคนสิพาเฮาไปอันเบิ่งอันดา เพิ่นเว้าว่า
Mais c'est dommage qu'on n'a pas de
บ่ไกลจากนี่เพิ่นมีป่า เขาเอิ้นหยัง ป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ล่ะ เพราะว่าเพิ่นมีอันผลิตภัณฑ์จากอันน่ะไม้ไผ่ เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ จักหน่อยมีอัน มีรูปเป็ดรูปหยังเป็นจาก เฮ็ดจากฮากหน่อไม้ รากของหน่อไม้นะจ๊ะ ต้นไผ่ รากของต้นไผ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ฝรั่งเศส 100% เด้อพี่น้อง แบบฝรั่งเศสนี่ อันนี้เขาเอิ้นผ้าอันน่ะ เขาเอิ้นหยังน้อ เขาเอิ้นผ้าอัน tapissier จ้ะ tapissier เนาะจ้ะ เป็นผ้าหนาๆ เขาเอาไว้เฮ็ดถุงผ้าจ้ะ ทีนี้ก็จะมาบรรดาพวกอันขบเคี้ยว <laughs> พวกขบเคี้ยวนี่ โอ้โห พี่น้อง จากโซนนั่นฮอดโซนนี้ ป๊าด กลับบ้านนี่คงต้องขึ้นอีกอย่างหน่อย 2 กิโลพี่น้อง <laughs> อันนี้แอปเปิลจากสวนเพิ่นพี่น้อง เห็นไหมคะ เพิ่นเก็บแอปเปิลมาแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดขนมแอปเปิล แต่ว่าอันต่างจากพวกเฮาอยู่ Paris จ้ะพี่น้อง แต่ละเมือง แต่ละเมืองเฮาไปเพิ่นก็มีหยัง สูตรของเพิ่นเนาะ แต่ละเมืองเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่น เห็นไหมคะ นี่จะมีโบสถ์ มี ก็คือบ้านเฮาเนาะ เฮาไปไสเฮาก็มีวัดนั่นวัดนี่ อันนี้ก็มีโบสถ์นั่นโบสถ์นี่ มันก็งามพี่น้อง อันนี้ก็ร้านแต่ละร้านนี่ ไผมาก็ได้หิ้วถุงมาลองตองแตง แม่ใหญ่ดานี่ก็หิ้วคือกันเด้นี่พี่น้อง <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้เตรียมเรียบร้อยนี่สำหรับอันน่ะ นี่เด้พี่น้อง อันนี้คือรากอัน แม่นหยังก็รากอันไม้ไผ่เด้อค่ะน่ะ ตัวเป็ดนี่ เห็นไหมคะ ตัวเป็ดนี่ นี่ เพราะว่าเพิ่นมันเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเพิ่นนะจ๊ะ บ้านเพิ่นนี่ต้องมานี่ต้องกิน เขาเอิ้น magret de canard พี่น้อง แบบอันสันมันนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปเฮ็ดใส่กับเห็ดพวกเพิ่นนี่แหละ โอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปซิมพี่น้อง มื้อแลงสิพาไปซิม อันนี้ก็อีกโบสถ์หนึ่งนะพี่น้อง เวลาเฮาย่าง ในขณะนี้นะพี่น้อง อากาศ 20 องศาพี่น้อง 20 องศาเด้อจ้ะ จากบ้านดามาฮอดเมืองนี่ 500 กว่ากิโลเมตรพี่น้อง อันนี้ดาเบรกก่อน เพราะว่าดาจะเดินทางต่อไปพระแม่มารี จากนี้ไปอีก 300 กว่ากิโลเมตรเนาะจ้ะ สรุปก็คือจาก Paris มานี่จะฮอดพระแม่มารีก็ 800 กว่ากิโลเมตรพี่น้อง แต่ว่าอันน่ะสำหรับดาว่าเฮาผ่านทางนี้แล้วเฮาต้องจอดเบิ่งชมเมืองอันนี้ก่อนพี่น้อง เปริกองเนาะจ้ะ นี่นะคะ นี่ฟัวกราพี่น้อง ตับเป็ดเนาะค่ะ ไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว คริสต์มาสนี่เฮาก็ต้องกินกันเป็นประเพณีพี่น้อง แต่ว่ากินหลายบ่ได้เด้อ มันมัน มันมัน <laughs> นั่นแหละจ้ะ อีกอย่างไม่ใช่พี่น้อง มันแพง มันแพงพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ นะคะ ก็สำหรับทริปนี้ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับเดี๋ยวมื้อแลง เดี๋ยวดาเข้าโรงแรมแล้ว ดาจะพาไปอีกเมืองหนึ่ง แล้วจะไปหาแนวอาหารอร่อยๆกินกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็เข้าไปในเมืองเบื้องนั้นพี่น้อง เพิ่นขายกะต่าหวาย กะต่าอันสำหรับไปเก็บเห็ดพี่น้อง หลายๆ เด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สำหรับร้านนี้แม่นเหล้า เห็นบ่จ๊ะ เหล้าที่แบบว่าอันเป็นอันเฮ็ดเป็นอันค็อกเทล อันเฮ็ดเป็นแบบ เขาเอิ้น digestif แบบย่อย แบบ Ricard นะพี่น้อง กินแล้วก็ชิม มีรสชาติหลายอย่าง เฮาก็ชิมๆ ไป ตัวใดมักเฮาก็ซื้อ ตัวใดบ่มักเฮาก็วาง <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้แสดงให้เห็นว่าบ้านเพิ่นนี่แม่นบ้านเก็บเห็ดโดยเฉพาะพี่น้อง ดูนะคะ อุ้ย เพื่อนๆ อยากได้ตะกร้าแบบใด เลือกได้ตามใจมักจ้ะพี่น้อง อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเย็นนี้อย่าลืมนะคะ ติด